องค์อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลผู้สูงส่ง องค์ยัสมันโสพันผ่องใส องค์ศรีสัตนาคมหมีเดโชพยาศรีสุทโธเกียรติระบือกองไกล องค์เพชรพัทธราชสิริโชมโสพินองค์พญามุจรินทวินธรรมนำพไทย องค์ดำแสนสิริจันทราภาบุญญาโยยิ่งองค์ผู้ชงประเสริฐสิ่งมิ่งแมนจอมใจ องค์ขันตสีเทวาริธาคณาลำเก่าพระองค์ทรงธรรมเลิศลำวิสุทธิ์ใส